เพื่อนๆเห็ดถั่วจะเห็ดถั่ว มีแค่นี้ เก็บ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  อันนี้นี่ดูแล้วปล่อยก่อนเนาะ เพื่อนมา โอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบว่าจะไม่เข้ามา อาย ดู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  มาจ้ะ คนกำลังมาเลย โอ้ย โอ้ย นี่จ้ะ คิดว่าป่านี้วายแล้ว เพื่อน มีคนดึงไปแล้วนั่นนี่ มาเลยจ้ะ มาเลยจ้ะที่เดียวเพื่อนๆ ที่เดียวที่เดียว ขอตัดรากทิ้งไว้นี้นะ อุ้ย เสียดายเลยเราก็ เพื่อนนะ จะบอกนะเห็ดเพิ่งเริ่มอะ <coughs> เริ่มมันจะหนาวอีกแล้วนะเพื่อนๆในอาทิตย์หน้ามันก็หนาวแล้วนะ มันจะได้สักกี่วัน ช่วงนี้ต้องออกมาเลาะบ่อยๆ เสร็จแล้วก็หนาวแล้วจ้ะ ไม่มีเห็ดเก็บแล้ว มาคนเดียวนี่แหละ มันร้อนเนาะ โอ้ย ก็อยากตัดในกล้องเลย มันต้องใจเย็นอ่ะ ไปละอากาศร้อนแล้ว ร้อน2 วันนะจ๊ะรีบออกหาเห็ด ไปด้วยจ้ะเก็บแล้ว นี่ กำลังกินเลยเพื่อน มั่นใจ 100% นี่จ้ะ มันก็จะ ใช่เลยจ้ะเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะช่วงนี้มีเห็ดเหมือนๆเกิดเยอะนะ มาจ้ะ เก็บแล้วคนกำลังมา ไม่รู้ดีไหมดอกนี้ โอ้ยหัวไปแล้ว เดี๋ยวไปเล็มเอา หัวไปแล้วอ่ะ โอ้ยเนี่ยเพื่อนๆ ไม่รู้จะได้กินไหม พอได้อยู่จ้าทุกคน นี่1 ชั่วโมง ไปตรงจุดที่เคยขึ้นเนาะไม่ได้ไปไกลจะลึกๆไม่ได้เข้าคิดว่ามีนะลึกๆอ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะตัดขาจ้า ใส่อันนี้จ้ะ อันนี้นี่เพื่อนๆเลย ว่าเราเอาหนังมันนี่แหละทอดนะ อร่อยมากเลยหวานหวาน แล้วก็หนึบหนึบ เอาให้ลุงฝรั่งลองชิมติดใจอะไรแกบอกอร่อยอ่ะ คือไม่ต้องไปต้มนะ คือว่าไม่ต้มอ่ะจ้ะ เอาหัวหมวกมันเนี่ยทอดเลย ทอดน้ำมัน โอ้ยออกเยอะไปหน่อย เนี่ยทอดเลยอร่อยมากอันนี้เดี๋ยวไป ขานี่คงได้ทำขาเห็ดสวรรค์จ้ะ เพราะเขาเริ่มแก่แล้ว เราก็เลาะทุกวันเลยได้วันละนิดละหน่อย แต่บอกลุงฝรั่งว่าขอเลาะก่อนเพราะว่า ฉันชอบมากเลยเข้าป่าแล้วก็ได้ของกินแล้วก็สูดอากาศอะไรเงี้ยมันช่วงเป็นแดดด้วยจ้ะ เดี๋ยวถ้ามันหน้าหนาวแล้วมันไปไหนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้าเกิดเห็ดทรัดมานะเห็ดขาเหลืองอะนะดอกเล็กๆอะ <laughs> เก็บมันก็ไม่สนุกเหมือนเก็บเห็ดผึ้งหวานนะ ผึ้งหวานมันดอกใหญ่ นี่จ้ะได้ทั้งดอกเลย อันนี้นี่แบบจุใจมากเลยเพื่อนๆไม่อยากตัดเยอะ เอาเฉพาะตรงนี้ได้ไหม ขึ้นเรียงกันเลยอ่ะโอ้ยโชคดีมากเลยวันนี้ โอ้ยเห็นไหมตัดออกเยอะอีกแล้วเรา ตัดขี้ดินออกก่อนเนาะ กระลาก นี่ก็เยอะอีกแล้วเราตัด <laughs> ดีใจจังเลยได้4-5ดอกแรกที่เจอยืนอยู่นะ ดีใจมาก นี่เพื่อนๆใช้ได้จ้ะสีขาวๆเนี่ยอร่อย นี่นะจ๊ะนี่ ที่เรียงกันอยู่5ดอก6ดอก คิดว่าเอ้ยเรามาคนเอาไปหมดแล้วเห็ดอะไรเงี้ยเพราะเรา ทำงานเนาะ เลิกมาก็บ่าย 2แล้วอะ เนี่ยเพื่อนนี่ โหนี่มัน ต้องเอาออกเยอะมากเลยนะ เพื่อน พรุ่งนี้อาจจะเปื่อยก็ได้นะเนี่ย ว่าไปแล้วอะ เพื่อนๆเนี่ยงามมากเลย ดูดิงาม งามมากเลยจ้าโอ้ยอันนี้เป็นหน่อขึ้นมาเลยปะ เกือบไปแล้วนะนี่ ดอกเนี้ย มันอยู่ตรงแสงเลยนะอันเนี้ยเพราะว่ามันเย็นแล้วอะจ้ะทุกคน อากาศมันเย็นแล้ว ลมพัดเย็นสดชื่นเลยจ้ะ ตอนเนี้ยที่เราตัดเห็ดอยู่ใน20องศาแต่ว่า เช้ามามันก็14นี่มันร้อนขึ้นมานะจ๊ะร้อนทิ้งทวนจ้ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยว ก็เย็นแล้วจ้ะไม่ร้อนอีกแล้วจ้ะ ความร้อนมาอำลาเฉยๆ โอ้ยตัดเยอะอีกแล้วเรา อยากไปเลาะ ป่าที่เคยได้เยอะๆนะ แต่คิดว่าไม่มีแล้วล่ะเพราะว่าเห็ดพิษขึ้นแทนหมดแล้ว เลาะแถวๆบ้านนี่แหละ บางทีไปไกลก็ไม่ได้เห็ดเลยนะจ๊ะ ก็ไม่ได้ลงให้ดูหรอก จะเอาอะไรให้ดูเนาะไม่มีเห็ดเลย ขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะชอบก็กดติดตามไว้จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเลย นี่ ใหญ่นะ นั่นเห็ดถั่วจ้ะเห็ดถั่ว นี่มีแค่นี้เหรอจ้านี่ นี่เพื่อนๆมันกินได้นะ จะเอาไปลองเนาะนี่ยังไม่แก่เลย อ่อนๆอยู่เลย อุ้ยเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะ นี่จ้ายังอ่อนอยู่เลยกินได้นะจ๊ะ ยังไม่แก่ อุ้ย ทุกคน มีขี้ดินเดี๋ยวต้องไปล้าง นี่สองสามดอก อุ้ย มีตัวกินแล้ว นี่จ้าทุกคน ได้กินอยู่นะ จะทำความสะอาดแล้วนะ อันดำๆนี้ไม่กินนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาไป ให้ลุงแกดูด้วย เพราะว่าลุงแกชอบถามอะไรอย่างเงี้ย แต่เรามั่นใจ 100% อันนี้คือเห็ดถั่วจ้า น่ากินมากเลย เราจะลองนะจ๊ะ วันนี้เราลอง อร่อย น่าจะ 5 ดาวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะ ไม่ 4 ก็ 5 ดาวนี้แหละจ้ะ โอ้ เป็นแนวเลย สวยนะ โอ้ ดูดิ เป็นแนวเลยอะ เป็นวงเลย <laughs> ให้ดูใกล้ๆ อันนี้มันคู่เหมือนเห็ดร่มนะจ๊ะ ขามันจะสั้นๆ และขาก็ไม่ลายด้วยจ้ะ ดูดิ เนี่ย ขามันจะไม่ลาย มันกินได้นะ แต่ว่าเขาไม่แนะนำ เนี่ย ขามันจะขาวจั๊วะเลยแล้วก็สั้น ลักษณะดอกมันจะต่างกันมากเลยจ้ะ ดู เยอะมากเลย วันนี้ได้ขามันก็ดีอยู่นะจ๊ะ ดอกใหญ่ๆ เราจะเอาขาทำเห็ดสวรรค์กินเล่นจ้ะเพื่อนๆ อร่อยดี ก็จะปั้นเป็นลูกๆ อย่างนี้นะจ๊ะ ลุงแกเกษียณแล้วเนาะ อยู่บ้าน เราก็ทำให้แกกินเนี่ย แล้วแกก็ช่วยทอดจ้ะ